สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ผมก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ สิ่งใดที่เพื่อนๆคิดสิ่งใดที่เพื่อนๆตั้งใจนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปแรกนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็ยังเป็นในส่วนของภารกิจราย Season นะครับ ประจำสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีวิธีการทำให้ผ่านยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาตรงคำว่าราย Season เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับหาข้อที่ชื่อว่าทุ่งหิมะแดนมหัศจรรย์นะครับ ทุ่งหิมะแดนมหัศจรรย์นะครับ สำหรับในภารกิจที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับให้เพื่อนๆนะครับชนะในด่านของ multiplayer เนี่ยสามครั้งหรือสามรอบนะครับ เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถผ่านในส่วนของภารกิจที่หนึ่งได้แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของภารกิจที่สองนะครับเขาบอกว่าให้เพื่อนๆนะครับสังหารสิบครั้งนะครับในด่านของ multiplayer นะครับเท่านี้ครับผ่านในส่วนของภารกิจที่สองแล้ว ภารกิจที่สามนะครับสังหารยี่สิบครั้งในด่านของ multiplayer เช่นเดียวกัน นะครับในที่นี้เนี่ยครับเราจะใช้ปืนอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าโจทย์เขาไม่ได้กำหนดนะครับว่าให้เราใช้ปืนอะไร นะครับ สำหรับในภารกิจที่ สำหรับในภารกิจที่สี่นะครับให้เรานะครับใช้ทักษะ นะครับ โอเปอเรเตอร์สิบครั้งในด่านของ multiplayer นะครับสำหรับในภารกิจนี้นะครับถ้าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับเราจะสามารถปลดล็อกนะครับในส่วนของนะครับทักษะ skill Operator ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Misdirection ได้ด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครอยากได้ทักษะ skill Operator ตัวนี้นะครับจะต้องทำในภารกิจที่สี่ให้ผ่านนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกทักษะ skill Operator นะครับในส่วนของ Misdirection ได้นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าในภารกิจที่สี่นะครับเขาให้เราใช้ทักษะ skill Operator อะไรก็ได้ครับสิบครั้งในด่านของ multiplayer <coughs> ขออภัยครับ นะครับของรางวัลก็คือนะครับเราสามารถปลดล็อกนะครับในส่วนของทักษะ skill Operator ตัวใหม่นะครับ Misdirection ได้นั่นเองนะครับ หลังจากนะครับที่เรานะครับสามารถปลดล็อกนะครับในส่วนของ ทักษะ skill โอเปอเรเตอร์นะครับ Misdirection ได้แล้วนะครับ ในภารกิจที่ห้านะครับเขาจะให้เราใช้ทักษะ skill โอเปอเรเตอร์ที่ชื่อว่า Misdirection นะครับสองครั้งหรือสองรอบนั่นเองนะครับ อ่านะครับและแล้วนะครับก็มาถึงในส่วนของภารกิจที่หกนะครับสำหรับในภารกิจที่หกนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับเขาก็ให้เราใช้ทักษะ skill โอเปอเรเตอร์นะครับที่ชื่อว่า Misdirection นะครับห้าครั้งหรือห้ารอบนะครับในด่านของ Multiplayer นะครับเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถเคลียร์ในส่วนของภารกิจนะครับราย season ประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นนะครับ season สิบเอ็ดนะครับส่งท้าย season แล้วนะครับก็คือเรากำลังจะขึ้น season ที่หนึ่งนะครับในปี ในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับก็คือจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ นะครับ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ